ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง วันนี้ก็ อีกคืนหนึ่งนะครับเมื่อวานก็ได้ ค่ารักษาจากมูลนิธิ นะครับมูลนิธิ หลวงปู่ศิลาครับวันนี้ก็มีข่าวดีจะบอกอีกครับ มีมูลนิธิของแม่ชีชื่ออะไรนะลืมชื่อพอดีหมอบอก คุณหมอบอกครับ หมอบอก ไอ้มูลนิธิแม่ชีก็ช่วยครับช่วยอีกครับโชคดีครับ ช่วยค่าเดินทางค่าน้ำมันนะครับ นี่ครับ มอบค่าเดินทางให้จำนวน 1,000 บาทครับขอบคุณมากๆครับสาธุครับ ขอบคุณแม่ชีลืมชื่อเลย <laughs> เดินลงมา จากชั้น3มาก็ลืมเลยลืมชื่อเลย นะครับ นี่ครับ 1,000 บาทครับยังไม่ออกจากซองเลยนะครับ ก็โชคดีครับนี่แหละครับ คนอยู่ในศีลในธรรมคิดดีทำดีก็ได้มีสิ่งดีๆตามมาอย่างว่าละครับ ไม่ นี่ครับ 1,000 บาทขอบคุณมากๆครับแม่ชีลืมชื่อเลย <laughs> แม่ชีอะไร ให้รู้บอกด้วย <laughs> วันก็ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทของ หลวงปู่ศิลาครับมูลนิธิหลวงปู่ศิลาค่ารักษา ดำเนินการค่ารักษาก็ 6,000 บาทวันนี้ก็ ของแม่ชีอีก 1,000 บาทรวมเป็น 7,000 บาทเลยครับ วันนี้ก็อยู่นี่นะครับ อยู่โรงพยาบาล เมตตาประชารักษ์นะครับวัดไร่ขิงนะครับนี่ครับ อันนี้ก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับอีกวันหนึ่งอยู่อีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้ ก็จะเสร็จนะครับมากำหนดการ นะครับ รายละเอียดใคร สงสัยก็สอบถามได้นะครับนี่ ก็ต้อง ขอมูลนิธินะครับมารักษานะครับต้อง สอบถามขอ จากมูลนิธินะครับไม่ใช่มาก็เขาจะให้เลยนะครับต้องมาตามคิวด้วยนะครับตามคิวมีคิวนัดมาตรวจมานัดนะครับ นัดตั้งแต่ปีก่อนนะครับธันวามั้ง ครับมาได้รักษาตามคิววันนี้ได้คิวเดือน มิถุนาครับมิถุนาหมอก็เลื่อนมาให้เป็นวันที่29 เมษายนครับก็ได้มา29 เมษายนครับ ตอนแรก